Dunning-Kruger Effect เมื่อคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองไม่รู้ ในโลกแห่งการเรียนรู้และการประเมินตนเอง มีปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่น่าสนใจ และพบเห็นได้บ่อยครั้ง นั่นคือ Dunning-Kruger Effect หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า ดี เค อี มันคือภาวะที่คนซึ่งมีความสามารถ หรือความรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งต่ำ กลับประเมินความสามารถ และความมั่นใจของตนเองสูงเกินความเป็นจริง ในทางกลับกัน ผู้ที่มีความรู้ความสามารถสูง กลับประเมินตนเองต่ำกว่าความเป็นจริง ที่มาและจุดกำเนิดของปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ Dunning-Kruger Effect ถูกตั้งชื่อตามนักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยคอร์เนล คือ David Dunning Justin Kruger ซึ่งได้ตีพิมพ์งานวิจัยอันโด่งดังในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แรงบันดาลใจในการศึกษาครั้งนี้มาจากเหตุการณ์จริงในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เมื่อชายคนหนึ่งชื่อ แม็กอาเธอร์ วิลเลอร์ ได้พยายามปล้นธนาคารสองแห่งในเมืองพิตสเบิร์ก โดยเขาเชื่ออย่างสนิทใจว่า หากเขาทาหน้าด้วยน้ำมะนาว กล้องวงจรปิดจะไม่สามารถบันทึกภาพใบหน้าของเขาได้ เนื่องจากน้ำมะนาวใช้เป็นหมึกล่องหนได้ แน่นอนว่าเขาถูกจับกุมอย่างง่ายดาย เดวิดดันนิงเห็นกรณีนี้เป็นตัวอย่างอันชัดเจนของบุคคลที่มีความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงต่อความสามารถของตนเอง ซึ่งนำไปสู่การทดลองทางจิตวิทยาที่พิสูจน์ว่าคนที่รู้เรื่องน้อยมักจะขาดความสามารถในการตระหนักถึงความไม่รู้ของตนเอง ยอดเขาแห่งความโง่เขลา Mount of Stupidity Dunning-Kruger Effect มักถูกอธิบายผ่านกราฟ ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความมั่นใจ confidence และความสามารถที่แท้จริง competence ซึ่งมีลักษณะเด่นคือ หนึ่ง. จุดสูงสุดของยอดเขาแห่งความโง่เขลา Peak of Mount Stupidity เมื่อบุคคลเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่เพียงเล็กน้อย ความรู้ที่เพิ่มขึ้นเพียงผิวเผิน จะนำไปสู่ความมั่นใจที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขาเชื่อว่าตนเองเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้ว และมักประเมินความสามารถของตนเองในระดับสูงมาก นี่คือยอดเขาแห่งความโง่เขลา สอง. หุบเหวแห่งความสิ้นหวัง Valley of Despair เมื่อบุคคลศึกษาลึกลงไป พวกเขาจะเริ่มตระหนักถึงความซับซ้อน ความหลากหลายและขอบเขตของความรู้ ที่ตนเองยังขาดอยู่ ความมั่นใจจะดิ่งลงอย่างรวดเร็วเข้าสู่หุบเหวแห่งความสิ้นหวัง สาม. ที่ราบแห่งความแจ้ง Plateau of Sustainability เมื่อบุคคลใช้ความพยายามในการเรียนรู้และฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ความสามารถที่แท้จริงจะเพิ่มขึ้นทีละน้อย และความมั่นใจจะกลับมาเพิ่มขึ้นอย่างสมเหตุสมผล โดยอยู่บนพื้นฐานของความรู้และทักษะที่มั่นคง สาเหตุหลักที่ทำให้เกิด ดี เค อี การที่คนที่มีความสามารถต่ำไม่สามารถประเมินตนเองได้ถูกต้องนั้น เกิดจากสาเหตุหลักสองประการ หนึ่ง. ขาดความสามารถในการประเมินตนเอง หรือ lack of metacognitive skill การจะตระหนักว่าตนเองทำงานได้ไม่ดีจำเป็นต้องมีชุดทักษะและความรู้พื้นฐานที่เพียงพอ ในการแยกแยะว่า อะไรคือคำตอบที่ถูกต้อง และอะไรคือวิธีปฏิบัติที่ดีที่สุด หากขาดความรู้นั้นก็จะไม่มีเครื่องมือในการประเมินข้อบกพร่องของตนเอง สอง. ความมั่นใจที่ไม่สมเหตุสมผล illusory superiority บุคคลเหล่านั้นมักจะเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นที่ด้อยกว่า หรือให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตนเองทำได้เพียงเล็กน้อยมากเกินไป ดี เค อี กับสังคมปัจจุบันยุค เอ ไอ ปรากฏการณ์ ดี เค อี ยิ่งมีความสำคัญและถูกกล่าวถึงมากขึ้นในยุคดิจิทัล และยุคของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เอ ไอ เป็นตัวเร่ง เมื่อมีเครื่องมืออย่าง เอ ไอ เช่น ChatGPT ที่สามารถสร้างงานเขียนโค้ด หรือคำตอบที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็วและดูน่าเชื่อถือ ทำให้ผู้ใช้ที่ไม่เคยมีความรู้มาก่อน สามารถผลิตผลลัพธ์ได้ทันที ซึ่งอาจมีความเชื่อผิดๆว่า ตนเองเก่งในเรื่องนั้นแล้ว โดยที่ไม่ได้เข้าใจกระบวนการเบื้องหลังอย่างแท้จริง ข้อมูลล้นเกิน Information Overload การเข้าถึงข้อมูลที่ง่ายดายในอินเทอร์เน็ตอาจทำให้บางคนเข้าใจผิดว่า การรู้ข้อมูลที่อ่านผ่านไป นั้นเท่ากับการเข้าใจข้อมูลอย่างลึกซึ้ง วิธีเอาชนะ Dunning Kruger Effect การก้าวข้าม ดี เค อี ต้องอาศัยการพัฒนาความตระหนักรู้ในตนเองอย่างแท้จริง หนึ่ง. ฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้ที่แท้จริง และการลงมือทำอย่างต่อเนื่องเท่านั้น ที่จะพาเราออกจากยอดเขาแห่งความโง่เขลา เข้าสู่หุบเหวแห่งความสิ้นหวัง และก้าวไปสู่ความเชี่ยวชาญที่แท้จริง สอง. รับฟังคำวิจารณ์อย่างเปิดใจ เปิดรับ feedback จากผู้เชี่ยวชาญหรือเพื่อนร่วมงานที่เชื่อถือได้ เพื่อใช้เป็นกระจกสะท้อนความสามารถที่แท้จริง สาม. ท้าทายตนเอง ฝึกฝน Critical Thinking อยู่เสมอ และตระหนักว่าฉันอาจจะผิดก็ได้ สี่. สอนผู้อื่น การอธิบายหรือสอนความรู้ให้กับผู้อื่นเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยม ในการค้นหาช่องโหว่ในความเข้าใจของตนเอง Dunning Kruger Effect ไม่ได้แปลว่าคนนั้นโง่เขลา แต่เป็นเพียงข้อผิดพลาดทางปัญญาที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากปรากฏการณ์นี้คือ การตระหนักว่าความรู้ที่แท้จริง เริ่มต้นจากการยอมรับว่า เรายังไม่รู้มากพอ และความถ่อมตนคือก้าวแรกสู่ความเชี่ยวชาญที่ยั่งยืน